น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เติมบุญชาแนลวันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ 10 เรื่องน่าสงสัยเกี่ยวกับการใส่บาตรพระ เรื่องที่ชาวพุทธควรรู้ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ 10 เรื่องน่าสงสัยเกี่ยวกับการใส่บาตรพระ เรื่องที่ชาวพุทธควรรู้ ต้องใส่ดอกไม้ ธูปเทียนหรือเปล่า ดอกไม้หรือพวงมาลัยที่ญาติโยมถวายมาตอนใส่บาตรพระ มักนำไปบูชาพระพุทธรูปที่วัดต่อ ถ้าไม่มีส่วนใหญ่ท่านก็ได้เดือดร้อนที่จะต้องไปหามาจัดบูชา ดังนั้นเราจะถวายด้วยหรือไม่ก็แล้วแต่ศรัทธา ส่วนธูปเทียนนั้นมีความจำเป็นน้อย โดยเฉพาะหลังจากมีข่าวว่าควันธูปอันตรายต่อสุขภาพ ทำให้จุดธูปกันน้อยลง ส่วนเทียนเล่มเล็กๆที่จัดมาเป็นคู่กับธูปในกล่อง แทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้เลย จึงไม่จำเป็นต้องซื้อมาถวายให้สิ้นเปลืองเปล่าๆ ต้องใส่น้ำหรือไม่ ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องใส่น้ำเมื่อใส่บาตร หลายคนใส่น้ำเพราะกังวลว่าจะไม่มีน้ำดื่มในภพชาติต่อไป แม้พระพุทธศาสนาจะสอนให้เชื่อหลักกรรม แต่ไม่ได้หมายความว่าใส่บาตรด้วยน้ำ จึงจะมีน้ำดื่มในชาติหน้า บุญกุศลเป็นเรื่องของความดีงาม ของกาย วาจา ใจ ที่เราทำ ไม่ได้ใช้ตรรกะ ตรงไปตรงมา เหมือนทางโลก มิฉะนั้นแล้ว เราคงต้องใส่เสื้อผ้า ใส่รองเท้า โทรศัพท์มือถือ รวมถึงบุหรี่ เหล้า และอะไรอีกมากมายที่จำเป็นต่อชีวิต ภายหน้า ลงในบาตรด้วย การใส่น้ำ นอกจากจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแล้ว ยังเป็นภาระให้พระต้องถือกลับวัด ส่วนใหญ่มักมีระบบเก็บน้ำไว้ดื่มไว้ฉันกันอยู่แล้ว มีตั้งแต่ใส่โอ่งใส่แท้ง หรือมีเครื่องกรองน้ำ น้ำใส่บาตรเป็นขวดหรือแก้วเล็กๆ จึงไม่ค่อยได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ แถมยังเพิ่มขยะพลาสติกให้สิ่งแวดล้อมด้วย สำหรับวัดที่ยังไม่มีระบบเก็บน้ำดื่มที่ดี ควรช่วยกันจัดทำขึ้นจะคุ้มค่ากว่าซื้อน้ำ หรือให้โยมใส่บาตรน้ำด้วย ควรใส่ปัจจัยด้วยไหม โดยพระวินัยแล้ว พระต้องไม่รับปัจจัยจากโยม ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ และโยมก็ไม่ควรถวายปัจจัยแก่พระ ไม่เว้นแม้แต่ขณะบิณฑบาต แต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะวัดในเมืองที่ไม่มีระบบดูแลและอุปถากพระ เช่น ไม่มีโยมติดตามช่วยเหลือดูแลขณะที่ท่านเดินทาง หรือคอยจัดหาสิ่งจำเป็นให้ ขณะเดียวกัน พระเณรก็มีกิจที่จำเป็นต้องใช้เงินมากขึ้น เช่น ไปศึกษาเล่าเรียนนอกวัด หรือใช้เมื่อเดินทาง ทุกวันพระจำนวนมาก แต่ไม่ใช่ทั้งหมด จึงรับและถือปัจจัยไว้ใช้ส่วนตัว ส่วนโยมเองก็คิดว่าการถวายปัจจัยทานจะได้ซื้อของตรงที่ตรงกับความต้องการใช้ หรืออาจเห็นว่าท่านบิณฑบาตได้อาหารมากแล้ว ทุกวันนี้นอกเหนือจากการใส่อาหารหวานคาวในบาตรแล้ว ญาติโยมส่วนหนึ่งจึงใส่ปัจจัยของพระแต่ละรูปหรือแต่ละวันอาจมีเงื่อนไขต่างกัน บางแห่งท่านจะไม่รับเลย ถ้าท่านรู้ว่ามีปัจจัยอยู่ด้วย ท่านก็จะบอกให้นำออกไปก่อน บ้างก็มอบให้ลูกศิษย์ที่ตามมา บ้างก็ไหว้วานบนฝาบาตร อย่างไรก็ตาม ไม่ควรใส่เหรียญหรือธนบัตรลงไปปนกับอาหารในบาตร และจะเกื้อหนุนต่อพระธรรมวินัยมากขึ้น หากญาติโยมกับวัดช่วยกันหาวิธีดูแลพระ ให้ท่านอยู่อย่างไม่เดือดร้อน และไม่ต้องยุ่งกับปัจจัยเลย ถวายสังฆทานด้วยเลยได้หรือไม่ โดยหลักการแล้วการใส่บาตรเป็นการถวายทานแบบจำเพาะเจาะจงต่อพระรูปที่เราใส่ ส่วนการถวายสังฆทานเป็นการตั้งใจถวายทานนั้นต่อสงฆ์ไม่จำเพาะ ว่าจะให้แก่ภิกษุรูปใด แม้ว่าขณะถวายสังฆทานนั้นอาจมีภิกษุเพียงรูปเดียวออกมาเป็นตัวแทนรับก็ตาม โดยทั่วไปแล้วเราไม่ควรถวายสังฆทานขณะใส่บาตร เนื่องจากการถวายมีหลายขั้น มีหลายตอน ต้องใช้เวลาพอสมควร ทำให้ผู้ที่รอใส่บาตร ต้องเสียเวลารอนาน และเป็นภาระต่อพระรูปนั้นที่ต้องนำอาหารและของบริวารที่ได้มาแจกจ่าย ให้พระรูปอื่นในวัด ควรหาโอกาสถวายสังฆทานที่วัดโดยตรงจะเหมาะสมกว่า ถวายยา สมุด ปากกา ตอนใส่บาตรได้ไหม ระยะหลังมีญาติโยมจำนวนหนึ่งถวายสิ่งของที่ไม่ใช่อาหารขณะใส่บาตรด้วย เช่น ยาดม ยาแก้ไอ ยาแก้หวัด ชุดเครื่องเขียน เป็นต้น ซึ่งเป็นความปรารถนาดีที่จะให้พระได้มีของเหล่านี้ไว้ใช้ และไม่ได้ผิด พระวินัยที่พระจะรับ แต่โดยประเพณีแล้ว บาตรของพระจะไว้รองรับเฉพาะอาหารและวัตถุประสงค์หลัก ของการออกบิณฑบาตคือไปรับอาหารจากโยม กรณีเช่นนี้การวางที่ฝาบาตรอาจช่วยให้พระบางรูปที่ทนถือปฏิบัติเคร่งครัด สะดวกใจที่จะรับยิ่งขึ้น หรืออาจมอบให้ลูกศิษย์ หรือนำไปถวายเป็นสังฆทานที่วัด จะเหมาะกว่า รูปที่ท่านจำเป็นต้องใช้จะได้เบิกไปใช้ รูปที่เราใส่บาตรท่านอาจไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ อยากช่วยพระถือของบิณฑบาต ได้หรือเปล่า อาการใส่อาหารลงในบาตรถือเป็นการประเคนอาหารนั้นให้พระแล้ว ท่านสามารถนำไปฉันได้เลย เว้นเสียแต่ว่ามีใครมาจับต้องอาหารนั้นอีก จะต้องมีการประเคนซ้ำ พระจึงจะฉันได้ ดังนั้นการช่วยจับช่วยถืออาหารที่บิณฑบาตได้มาไม่ว่ากรณีใดๆ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่จำเป็นต้องประเคนท่านอีกครั้งหนึ่งก่อน ท่านจึงจะนำอาหารนั้นไปฉันได้ เว้นแต่ว่าท่านมีสามเณรหรือศิษย์ช่วยประเคนอยู่ที่วัด เผลอไปถูกมือ หรือจีวรพระขณะใส่บาตร ผู้หญิงจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกกังวล เมื่อพลาดไปโดนจีวร หรือมือพระขณะบิณฑบาต เกรงว่าจะทำให้พระต้องอาบัติ หากการกระทำนั้นไม่ได้มีเจตนาทั้งของพระและโยมก็ไม่ได้มีผล ให้พระต้องอาบัติ แต่ทั้งนี้มิได้หมายความว่าต่อไปไม่ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้อีก เพราะหากขณะใส่บาตรเราตั้งใจทำด้วยอาการสำรวม มีสติ รักษากาย ใจ พร้อม ความพลั้งเผลอย่อมเกิดขึ้นได้น้อย พระยืนรอหน้าร้านขายอาหาร อานิสงส์ของทานจะมีมากขึ้น ส่วนหนึ่งนั้นขึ้นอยู่กับผู้รับทานด้วย แม้เป็นเรื่องยากที่เราจะไปรู้ว่า พระที่เราจะใส่บาตรรูปนั้น ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบเพียงใด แต่พระวินัยระบุไว้อย่างชัดเจน ให้พระเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อบิณฑบาตโดยอาการสำรวม ทั้งเรื่องการนุ่งห่ม การเดิน การทอดสายตา การรับบาตร และอื่นๆ หากปรากฏชัดเจนว่า พระออกบิณฑบาตโดยอาการไม่สำรวม เช่น เดินคุยกันเป็นกลุ่ม แย่งกันรับบาตร เรียกร้องให้นำอาหารดีๆมาใส่บาตร รวมถึงการยืนรอประจำอยู่ที่ร้านขายกับข้าว การรับบาตรก่อนสว่าง หรือบิณฑบาตไปจนสายมาก การนำกับข้าวเวียนไปให้แม่ค้าขายใหม่ หรือนำกับข้าวที่ได้ไปขายต่อ เป็นต้น การไม่ใส่บาตรพระรูปนั้น หรือแม้แต่ไปบอกเตือนท่าน เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนควรทำ ไม่ได้เป็นเรื่องบาปกรรม แต่กลับเป็นบุญเป็นกุศล เพราะเรากำลังทำหน้าที่ชาวพุทธ ที่เราต้องช่วยกันดูแล ปกป้อง พระศาสนาไม่ให้ใครบางคนมาทำให้ศาสนามัวหมอง หรือถูกตำหนิ ต้องทำให้พระจำได้ อาจเป็นเพราะความไม่ชัดเจนในหลักพุทธศาสนา ผนวกกับการไม่คุ้นเคยกับวัด ทุกวันนี้เมื่อมีคำแนะนำพิธีกรรมแปลกๆใหม่ๆ เกิดขึ้นแล้ว ผู้คนมักเชื่อและนำมาปฏิบัติโดยขาดการไตร่ตรอง จนอาจทำให้เกิดความไม่เหมาะไม่สมในการทำบุญ เช่น การแนะนำว่าหากต้องการได้บุญมาก ต้องทำให้พระท่านจำได้ว่าเรามาทำบุญ ถ้าใส่บาตรเสร็จให้ลงไปกราบพื้นทันที หรืออานิสงส์จะมีมากเฉพาะขณะที่ทำบุญ ดังนั้นขณะที่วางของลงในบาตร จะขออธิษฐานอะไรก็ทำขณะนั้นเลย แท้ที่จริงแล้วความมีสติอยู่กับการทำคุณงามความดีนั้นเลย แท้ที่จริงแล้วความมีสติ ความมีจิตใจที่ใส นิ่ง ย่อมก่อให้เกิด และรองรับบุญกุศลได้มากกว่าจิตใจที่ว้าวุ่นเต็มไปด้วยความอยาก หรือการขอ และไม่ได้เกี่ยวข้องเลยว่า พระจะต้องจำเราได้หรือไม่ ความมากน้อยของบุญที่จะได้อยู่ที่การวางจิต วางใจใส่บาตรมากกว่า ในโอกาสที่ต่างกันจะใส่บาตรเหมือนกันหรือเปล่า เมื่อเป้าหมายของการใส่บาตรคลาดเคลื่อนจากการฝึกตนให้รู้จักสละ รู้จักให้เพื่อเกื้อหนุนพระภิกษุและบำรุงพระศาสนาไปสู่การตอบสนองความต้องการ ให้ตนเองได้รับโชค รับชัย แคล้วคลาดจากอุบัติภัยต่างๆ การใส่บาตรในโอกาสที่ต่างกันจึงคาดหวังว่าควรต้องมีอะไรต่างกัน หลายคนจึงมักบอกวัตถุประสงค์ให้พระรู้ก่อน หรือหลังใส่บาตร เช่น วันนี้เป็นวันเกิดโยมเจ้าค่ะ วันครบรอบปีคุณแม่เสียครับ พระบางรูปก็อาจฉลองศรัทธาให้ศีลให้พร หรือคำแนะนำเพิ่มเติมบ้าง แต่ส่วนใหญ่ท่านก็ทำจิตไม่ต่างจากเดิมนัก จุดสำคัญของการตักบาตรในโอกาสพิเศษเหล่านี้น่าจะอยู่ที่ การให้มีโอกาสทำสิ่งที่ดีงาม ได้พบกับผู้ทรงศีล ได้รับความสงบ เย็น แต่เช้า ก่อนที่จะไปเผชิญกับเรื่องราวอื่นๆ อีกตลอดทั้งวัน กับการได้ระลึก นึกถึงผู้ล่วงลับ และอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านมากกว่า เมื่อจิตเลื่อมใสแล้ว ทักขิณาทาน ชื่อว่าน้อย ย่อมไม่มี ประเทศไทย นับว่าเป็นเมืองที่มีโชค ที่ทุกวันนี้เรามีโอกาสได้เห็นสมณะออกเดินบิณฑบาตในยามเช้าแทบทุกซอก ทุกตรอก ทุกซอย โดยไม่ต้องลำบากลำบนดิ้นรนหาพระสงฆ์เพื่อใส่บาตรเหมือนกับประเทศอินเดีย เนปาล ที่เคยเป็นถึงต้นกำเนิดพระพุทธศาสนา ไม่ต้องกระเสือกกระสน ดั้นด้นบินลัดฟ้า มาเพื่อชมความงามของประเพณีบิณฑบาตอย่างพวกฝรั่งมังค่า แต่ด้วยความที่ในปัจจุบันสังคมมีการแข่งขันและเร่งรีบมากขึ้น จึงทำให้ชาวพุทธเราเองกลับยิ่งออกห่างจากประเพณีอันดีงาม อย่างการตักบาตรในตอนเช้า ทั้งที่คุณประโยชน์ของการใส่บาตรในตอนเช้ามีมากมายหลายประการ การใส่บาตรทุกวันย่อมได้รับอานิสงส์ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้คือ 1. เป็นที่รักของคนทั้งหลาย 2. คนดีมีปัญญาย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วย 3. มีชื่อเสียงที่ดีงาม 4. เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และ 5. เมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ประโยชน์ของการใส่บาตรนี้นับเป็นคุณอนันต์ เป็นลาภมหันต์ของชาวพุทธ ที่สามารถสร้างเสริมใส่ตัวได้ทุกวัน เมื่อใส่บาตรมีคุณค่าถึงเพียงนี้แล้ว เราในฐานะชาวพุทธจะยอมปล่อยให้เสียประโยชน์และความสุขในส่วนนี้ไปเปล่าๆได้เชียวหรือ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ